เพื่อนๆ วันนี้ผมมาเจอใครเอ่ยฮะสวัสดีจ้า
อาจารย์เอค่ะ
อาจารย์เอ อาจารย์เอทำอะไรอยู่จ้า
อ๋อถอนหนังสืออยู่ค่ะ
จ้า
จากมหาลัยสวนดุสิตนะคะ
จ้า
โหวันนี้ได้มาบ้านแหลมค่ะ ชุมชนบ้านแหลมนะคะ
จ้า
มีกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีการร่องเรือนะคะ มีโฮมสเตย์นะคะโหได้ทั้งความสนุกนะคะ
อืม จ้า
แล้วก็ได้ทั้งความรู้นะคะ ในการล่องเรือไป
จ้า จ้า
แถมนะคะ แถมโอ้โห
แถม
มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายด้วยนะคะ
นี่
ผักตบค่ะ วันนี้ได้โอ้ซื้อกันไปหลายใบเลยนะคะ
ตบ จ้า
คุณยายนั่งทำเองเลยนะคะอยู่ตรงนี้
ไม่ เดี๋ยวคุณยาย
เนี่ยค่ะ คุณยายโหคุณยายกำลังนั่งอะไรคะ ปลาตะเพียนใช่ไหมคะคุณยายนี่ค่ะปลาตะเพียนเห็นไหมคะคุณยายก็มีทำผักปลาตะเพียนให้เราเห็นเลยนะคะ
อืม
อันนี้ใครอยากจะไปแขวนกระป๋องกระเป๋านะคะ
ครับ
สามารถซื้อจากคุณยายได้เลยนะคะ วันนี้ทีมของเราก็
ใช่
ทำพวงกุญแจนะคะ แขวนวันนี้ทางทีมของสวนดุสิตก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณยายไปค่อนข้างเยอะหลายชิ้นเลยนะคะเพราะว่าดูโอ้โหงานฝีมือจริง
อืม หลายชิ้น ใช่
ๆนะคะ ลองเข้ามาที่บ้านแหลมดูนะคะ
อืม อำเภออะไรครับ อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอบางปะมาค่ะ
จังหวัดสุพรรณ
จังหวัดสุพรรณบุรีของเราค่ะ
บุรีจ้า ขอบพระคุณครับปั๊บใครเอ่ย เฮ้
เอาค่ะนักข่าวนะคะ